สาวอัปลักษณ์ร่างสี่ร้อยกิโลกรัมเพียงแค่ทำผัดไส้ใหญ่จานหนึ่งกลับดึงดูดมนุษย์อสูรสองร้อยล้านตนทั้งเผ่ามามุงดูแม้แต่คู่ครองอสูรทั้งห้าที่ปกติเกลียดนางที่สุดก็พากันยิ้มแย้มเข้ามาหาเพียงเพื่อจะได้ลิ้มลองสักคำเล็กๆขณะนี้นอกถ้ำซูเยว่ามองเครื่องในหมูที่หมักไว้เมื่อคืนในหม้อหินเหลือบมองไปทางไปชีขอบคุณท่านที่ช่วยข้าสร้างเตาตอนเที่ยงอย่าเพิ่งไปนะข้าจะทำของอร่อยให้ท่านรับรองว่าท่านกินแล้วจะติดใจนางเตรียมจะทำผัดไส้ใหญ่หมูใช้ของอร่อยพิชิตใจไปฉีดูซิว่าจะสามารถเพิ่มค่าความชอบของเขาจากติดลบให้เป็นศูนย์ได้หรือไม่ไปฉีได้ยินนางพูดว่าจะทำของอร่อยสายตาก็พลันจับจ้องไปที่ไส้ใหญ่หมูในมือของนางมุมปากกระตุกอย่างแรงกล่าวอย่างรังเกียจของอร่อยที่เจ้าพูดถึงคือไส้ใหญ่หมูป่าหรือมนุษย์อสูรทั่วไปไม่กินเครื่องในพวกนี้รู้สึกว่าทั้งสกปรกทั้งน่าขยะแขยงนางกลับเอาของแบบนี้มาให้ข้ากินไปชีรู้สึกปวดท้องขึ้นมาทันทีมองนางด้วยสายตาที่ยากจะบรรยายซูเยว่าไม่ใส่ใจยิ้มอธิบายไปฉีท่านอย่ามองว่ามันเหม็นนะแต่ขอเพียงจัดการให้สะอาดทำออกมาแล้วอร่อยมากข้ารับรองว่าท่านกินมื้อนี้แล้วจะติดใจมื้อหน้าไปฉีไม่เชื่ออยู่แล้วเขานึกภาพไม่ออกจริงๆว่าของเหม็นๆพวกนี้จะอร่อยได้อย่างไรหากเป็นเมื่อก่อนเขาคงสะบัดมือเดินจากไปนานแล้วแต่หลังจากผ่านไปสองวันเขาพบว่าตัวเมียผู้นี้เปลี่ยนไปจริงๆทำให้เขาไม่เกิดความคิดที่จะสะบัดมือเดินจากไปกลับมีความคาดหวังอยู่บ้างเล็กน้อยอยากจะเห็นว่านางจะเปลี่ยนของเหม็นๆพวกนี้ให้กลายเป็นอาหารเลิศรสได้อย่างไรซูเยว่าเห็นเขาไม่คัดค้านก็เตรียมการอย่างกระตือรือร้นขณะที่นางผัดอย่างคล่องแคล่วกลิ่นหอมก็ค่อยๆโชยออกมาไปฉีที่อยู่ข้างๆมองอย่างตกตะลึงเขาไม่เคยเห็นวิธีทำอาหารแบบนี้มาก่อนสูดจมูกเบาๆไม่ได้กลิ่นเหม็นอะไรเลยกลับมีแต่กลิ่นหอมอบอวลไปทั่วปลายจมูกหอมจนนางอดกลืนน้ำลายไม่ได้ความอยากอาหารในท้องถูกกระตุ้นออกมาหางทั้งเก้าก็ปรากฏออกมาโดยไม่รู้ตัวแกว่งไปมาอยู่ด้านหลังจนพื้นดินถูกกวาดจนสะอาดซูเยว่าย่อมสังเกตเห็นภาพนี้ในใจก็แอบขำเจ้าจิ้งจอกนี่เก็บความรู้สึกไม่เก่งจริงๆนางแซงทำเป็นไม่เห็นผัดต่อไปเรื่อยๆกลิ่นหอมยิ่งเข้มข้นขึ้นไม่นานก็ลอยไปทั่วทั้งเผ่าดึงดูดความสนใจของมนุษย์อสูรในเผ่าทันทีกลิ่นหอมจังลอยมาจากไหนนะเหมือนจะลอยมาจากทางถ้ำของซูเยวะไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ซูเยว่ายายตัวเมียอัปลักษณ์ขี้เกียจตะกละนั่นนางทำอะไรถึงหอมขนาดนี้หอมจนน้ำลายข้าไหลออกมาแล้วไปดูกันก็รู้ไม่นานปากถ้ำของซูเยว่าก็ถูกล้อมจนไม่มีทางเข้าออกมนุษย์อสูรที่มามุงดูจ้องมองของอร่อยที่กำลังเดือดปุดๆในหม้อหินอดกลืนน้ำลายไม่ได้มียาก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยได้กลิ่นหอมที่อบอวลในอากาศในใจก็รู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งยายอัปลักษณ์นี่ทำไมถึงทำของน่าขยะแขยงนี่ได้หอมขนาดนี้จากนั้นก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มสมน้ำหน้ายายอัปลักษณ์นี่กินไส้ใหญ่เหม็นๆนั่นเข้าไปเยอะขนาดนั้นไม่แน่อาจจะท้องเสียจนหมดแรงก็ได้ให้ตายไปเลยยิ่งดีคู่ครองอสูรอีกสี่คนของซูเยวะก็ถูกกลิ่นหอมดึงดูดมาเช่นกันอยากจะดูว่าอะไรกันแน่ที่หอมขนาดนี้ใครจะรู้ว่าเดินตามมาจนถึงถ้ำของซูเยวะแววตาเย่หลิงวูบไหว นางหมูตอนนี้กำลังเล่นตุกติกอะไรอีกยังทำกลิ่นหอมขนาดนี้ออกมาอีกแต่เมื่อเขาเห็นซูเยวะสีหน้าก็พลันปรากฏแววไม่อยากจะเชื่อเมื่อคืนเขายังจำได้ชัดเจนว่าเอวของนางเต็มไปด้วยไขมันจนห้อยลงไปถึงก้นวันนี้กลับหายไปกว่าครึ่งต่อให้ลดน้ำหนักก็ไม่เร็วขนาดนี้สิแถมยังลดเฉพาะที่เอวอีกเย่หลิงประหลาดใจอย่างยิ่งคิดไม่ออกจริงๆโม่หลิงชิงจูและเสวียนหมิงก็สังเกตเห็นเช่นกันมองดูเอวของซูเยวะด้วยสีหน้าประหลาดใจพวกเขาย่อมไม่รู้ว่าเนื่องจากค่าความชอบของไปฉีเพิ่มขึ้นเมื่อคืนซูเยวะจึงได้รับจากระบบรางวัลที่ช่วยลดหน้าท้องโดยเฉพาะขณะนี้ซูเยวะทำผัดไส้ใหญ่หมูเสร็จแล้วตักใส่ชามหินไว้ส่วนหนึ่งนางใช้ตะเกียบคีบไส้ใหญ่หมูเข้าปากจู่ๆรสชาติไม่เลวเลยเอื้อกเอื้อกทันใดนั้นเสียงกลืนน้ำลายก็ดังขึ้นรอบทิศสายตาทุกคู่ต่างจ้องมองจานในมือของนางเขม็งหากไม่ใช่เพราะกลัวเสียหน้าคงลงมือแย่งไปนานแล้วซูเยวะเมินเฉยต่อสายตานับไม่ถ้วนที่จ้องมองมาโดยตรงยื่นไส้ใหญ่ให้ไปฉีด้วยรอยยิ้มลองชิมดูสิคะว่าเป็นอย่างไรบ้างไปฉีถูกกลิ่นหอมนี้ยั่วน้ำลายมานานแล้วก็ไม่เกรงใจหยิบชิ้นหนึ่งเข้าปากโดยตรงวินาทีที่เคี้ยวดวงตาเขาก็พลันเป็นประกายใบหน้าเต็มไปด้วยความเหลือเชื่ออร่อยอร่อยมากจริงๆไส้ใหญ่หมูถูกผัดจนข้างนอกกรอบข้างในนุ่มกัดคำหนึ่งไขมันก็ระเบิดในปากทั้งหอมทั้งกรอบแทบจะหยุดไม่ได้ไปฉีไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนลืมไปชั่วขณะว่านี่คือเครื่องในหมูกินไม่เงยหน้าหางทั้งเก้าด้านหลังแกว่งไปมาอย่างร่าเริงแต่ท่าทางนั้นไหนเลยจะมีความสง่างามสูงส่งของอสูรจิ้งจอกเหลืออยู่เหมือนกับสุนัขที่กำลังแทะกระดูกไม่มีผิดมุมปากซูเยว่ากระตุกเล็กน้อยรู้สึกพูดไม่ออกนางเงยหน้ามองเย่หลิงและอีกสามคนที่อยู่ข้างๆกล่าวด้วยน้ำเสียงกึ่งยิ้มกึ่งไม่ยิ้มยังไงพวกท่านก็อยากกินด้วยหรือคะสี่คนได้ยินสีหน้าก็แข็งทื่อไปตามๆกันอยากกินพวกเขาจะอยากกินของแบบนี้ได้อย่างไรนี่มันเครื่องในหมูนะเย่หลิงจ้องมองไปฉีที่กินจนปากมันเยิ้มในใจก็แอบด่าเจ้าจิ้งจอกนี่ช่างไร้ศักดิ์ศรีจริงๆเขาหันหน้าหนีอย่างเย็นชากล่าวอย่างรังเกียจใครอยากจะกินของสกปรกที่เจ้าทำก็มีแต่ไปฉีที่ไร้รสนิยมนั่นแหละถึงกินลงไปฉีที่กำลังกินอย่างอร็ดอร่อยได้ยินคำพูดนี้ก็ชะงักไปจากนั้นหางทั้งเก้าที่แกว่งไปมาด้านหลังก็พลันตั้งชี้ขึ้นเห็นได้ชัดว่าขนลุกชันแล้วเย่หลิงเจ้าว่าใครไร้รสนิยมนะเย่หลิงได้ยินก็แค่นเสียงเบาๆใครกินเครื่องในหมูข้าก็ว่าคนนั้นแหละไปฉีได้ยินคำพูดนี้ก็โกรธขึ้นมาทันทีกลายร่างเป็นร่างจริงทันทีพลังกดดันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆท่าทางพร้อมจะสู้เต็มที่เย่หลิงดวงตาสีแดงวูบไหวใช้แววตื่นเต้นหลายครั้งกลายร่างเป็นหมาป่าสีเงินตัวใหญ่สง่างามเช่นกันท่าทางอยากลองดีอยากจะสู้กับเจ้าจิ้งจอกนี่มานานแล้วลองดูฝีมือของอีกฝ่ายหน่อยทั้งสองฝ่ายตั้งท่าประจันหน้าพร้อมปะทะได้ทุกเมื่อจะตีกันก็ไปตีไกลๆถ้าทำถ้ำของข้าพังกลางคืนข้าจะไปนอนบ้านพวกท่าน นั่นแหละเสียงใสๆของหญิงสาวพลันดังขึ้นในหมู่ฝูงอสูรน้ำเสียงเจือความไม่พอใจอยู่บ้างคำพูดของซูเยวะทำให้เย่หลิงและไปฉีที่กำลังจะเปิดฉากต่อสู้ชะงักไปหันหน้ามามองนางแววตาค่อนข้างแปลกๆโดยเฉพาะเย่หลิงดวงตาสีเงินฉายแววอันตรายอยู่หลายส่วนเจ้ากล้าไปนอนบ้านเขาหรือเป็นไปได้อย่างไรถ้านางหมูตอนนี้กล้าไปนอนคงอยากโดนสั่งสอนแล้วเห็นสายตาเตือนของเย่หลิงซูเยว่าก็เบ้ปากรู้สึกพูดไม่ออกไอ้ผู้ชายเฮงซวยนี่จะดูทำไมนางไม่ได้จะไปนอนถ้ำเขาจริงๆซะหน่อยอยู่สูงขนาดนั้นนางขี้เกียจปีนจะตายแค่เสียดายบ้านน้อยๆกับเครื่องครัวของนางไปชีมองสีหน้าเสียดายของนางเดินมาอยู่หน้าซูเยว่าใบหน้าหล่อเหลาจนแยกเพศไม่ออกเจือแววขอโทษอยู่บ้างขอโทษนะเมื่อกี้ข้าหุนหันไปหน่อยเกือบจะตีกันหน้าถ้ำเจ้าแล้วซูเยว่ามองเขาอย่างประหลาดใจไม่คิดว่าเจ้าจิ้งจอกนี่จะขอโทษตนเองด้วยไม่เป็นไรค่ะในหม้อยังมีไส้ใหญ่หมูท่านยังอยากกินอีกไหมไปชีได้ยินว่ายังได้กินต่อดวงตาจิ้งจอกที่สวยงามก็เป็นประกายทันทีเขาพยักหน้าโดยไม่ลังเลใบหน้าตื่นเต้นเขาไม่เคยกินอาหารอร่อยขนาดนี้มาก่อนยังกินไม่อิ่มเลยซูเยว่าตาโค้งเป็นพระจันทร์เสี้ยวตักไส้ใหญ่หมูเต็มจานยื่นให้เอานี่ค่ะในหม้อยังมีอีกเยอะน่าจะพอกินนะคะไปชีก็ไม่เกรงใจถือจานหินเดินไปที่ปากถ้ำเพลิดเพลินกับอาหารตามลำพังเย่หลิงมองไปชีกินอย่างอร็ดอร่อยสายตาจับจ้องไปที่หม้อหินโดยไม่รู้ตัวที่เหลือไส้ใหญ่หมูอยู่เพียงครึ่งค่อนหม้อดวงตาฉายแววลังเลอยากกินแต่ก็ไม่กล้าเสียหน้าซูเยว่าสังเกตเห็นสายตาของเขาในใจก็อดคำไม่ได้อยากกินก็กินสิไม่มีใครหัวเราะเยาะเขาซะหน่อยจะลังเลอะไรกันนักหนานางจงใจคีบไส้ใหญ่หมูชิ้นหนึ่งเข้าปากกินด้วยใบหน้าเปี่ยมสุขยังทำเสียงจับจับอีกสีหน้าเย่หลิงยิ่งดำคล้ำลงนางหมูตอนนี้จงใจแน่นอนติ้งยินดีด้วย host ค่าความชอบของไปฉีเพิ่มขึ้นสิบแต้มปัจจุบันค่าความชอบอยู่ที่ศูนย์ถึงระดับไม่รู้สึกอะไรแล้วมอบรางวัลจัดฟันให้ host host ต้องการจัดฟันตอนนี้เลยหรือไม่ซูเยว่าได้ยินก็เลิกคิ้วในใจก็ยินดีอย่างยิ่งไม่คิดว่าค่าความชอบจะเพิ่มถึงศูนย์เร็วขนาดนี้นางเลือกที่จะยังไม่จัดตอนนี้เพราะมีมนุษย์อสูรอยู่มากมายจู่ๆฟันเหยินของนางหายไปอาจจะทำให้คนสงสัยได้ไปชีกินอิ่มหนำสำราญแล้วถือไส้ใหญ่ที่เหลืออยู่ส่วนหนึ่งกล่าวขอบคุณซูเยว่าอย่างมีความสุขตอนที่จากไปยังจงใจเดินผ่านหน้าเย่หลิงเย่หลิงมองอาหารเลิศรสจานใหญ่นี้เดินผ่านหน้าตนเองไปมีอยู่ชั่วขณะหนึ่งที่อยากจะแย่งมามองใบหน้าภาคภูมิใจของไปฉีสีหน้าเขายิ่งดำคล้ำลงเจ้าจิ้งจอกนี่จงใจแน่นอนโม่หลิง ชิงจูเสวียนหมิงสามคนมองอาหารเทพในมือของไปฉีในแววตาฉายแววอิจฉาแต่ก็ทำได้เพียงอิจฉาพวกปากแข็งรักษาหน้าแต่ต้องทนทุกข์โดยแท้ซูเยว่าเห็นปฏิกิริยาของพวกเขาอยู่ในสายตามุมปากยกขึ้นเล็กน้อยนางเงยหน้ามองทั้งสามคนกล่าวด้วยรอยยิ้มในหม้อหมดแล้วค่ะถ้าพวกท่านอยากกินข้าทำอย่างอื่นให้ได้พอดีในถ้ำข้ามีเครื่องในที่จัดการไว้เมื่อวานทำออกมาแล้วรสชาติไม่ได้กว่าไส้ใหญ่หมูหรอกพวกท่านจะกินไหม หากไม่ใช่เพื่อเพิ่มค่าความชอบนางขี้เกียจทำจะตายสายตาสามคนพลันจับจ้องมาที่นางสีหน้าประหลาดใจยังทำอย่างอื่นได้อีกหรือยายอัปลักษณ์นี่ไม่สิซูเยว่ากลายเป็นคนดีขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คงไม่ได้มีแผนร้ายอะไรอยู่หรอกนะซูเยว่ามองสายตาคาดหวังแต่ก็สงสัยของทั้งสามคนแค่นเสียงเบาๆข้าไม่ได้ทำให้พวกท่านกินฟรีๆนะต้องให้พวกท่านทำงานพอดีในถ้ำข้าขาดชุดโต๊ะเก้าอี้พวกท่านไปหาตอไม้มาหน่อยพอกลับมาข้าจะสอนพวกท่านทำเป็นอย่างไรคะอยากกินแต่ไม่ทำงานได้อย่างไรสามคนสบตากันต่างเห็นแววสงสัยในตาของอีกฝ่ายไม่รู้เลยว่าโต๊ะเก้าอี้คืออะไรแต่ฟังคำอธิบายของนางก็พอจะรู้ประโยชน์คร่าวๆเห็นได้ชัดว่าเป็นของดีและฟังจากที่นางพูดขอเพียงพวกเขาช่วยทำโต๊ะเก้าอี้ก็จะได้กินของอร่อยพอคิดเช่นนี้สามคนก็ไม่ได้สงสัยต่อไปโม่หลิงพยักหน้าเป็นคนแรกได้พวกเราจะไปหาให้เจ้าเดี๋ยวนี้เสวียนหมิงแม้ไม่ได้พูดอะไรแต่ก็พยักหน้าเช่นกันชิงจูแค่นเสียงเบาๆถือว่าตกลงแล้วซูเยว่าไม่กังวลเรื่องการตัดไม้เพราะมนุษย์อสูรล้วนมีกรงเล็บแหลมคมใช้กรงเล็บขุดก็เสร็จแล้วแต่พอนึกถึงโม่หลิงก็รู้สึกหนักใจขึ้นมาบ้างร่างจริงของเขาคืออสรพิษยักษ์ไม่มีกรงเล็บเกรงว่าจะทำได้ลำบากนางมองไปทางโม่หลิงกล่าวว่าโม่หลิงการทำโต๊ะต้องใช้กรงเล็บหากท่านไม่สะดวกก็ไม่ต้องไปก็ได้นะคะโม่หลิงขมวดคิ้วเล็กน้อยใบหน้าหล่อเหลาเย็นชายฉายแววไม่พอใจแม้ร่างจริงของเขาจะเป็นงูแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้ตัวเมียชั้นต่ำนี่กำลังดูถูกเขาอยู่หรือไม่ต้องข้าทำได้เขาเอ่ยคำพูดเย็นชาออกมาคำหนึ่งแล้วหันหลังเดินจากไปก่อนชิงจูและเสวียนหมิงสบตากันไม่ได้พูดอะไรก็เดินตามออกจากถ้ำไปเช่นกันเย่หลิงมองแผ่นหลังของทั้งสามคนที่จากไปแววตาฉายแววลังเลซูเยว่ามองสีหน้าลังเลของเขาในใจก็ยิ้มเยาะนางจงใจไม่เอ่ยชวนเย่หลิงไปก็เพื่ออยากจะดูว่าไอ้ผู้ชายแห่งสวยนี่จะเอ่ยปากกับตนเองหรือไม่ท่านรังเกียจข้าไม่ใช่หรือดูถูกอาหารที่ข้าทำไม่ใช่หรืองั้นก็ไม่ต้องกินอยากกินก็ได้มาขอข้าสิเย่หลิงมองใบหน้าที่ยิ้มเยาะของนางรวมถึงคำว่าขอข้าสิที่เขียนอยู่บนใบหน้าอย่างชัดเจนในใจก็โกรธอย่างยิ่งนางหมูตอนนี้นอกจากจะอัปลักษณ์แล้วยังใจแคบอีกยิ่งน่ารังเกียจขึ้นเรื่อยๆขอร้องนางไม่มีทางชาตินี้ก็ไม่มีทางเขาแค่นเสียงเย็นชาเดินจากไปด้วยใบหน้าบึ้งตึงทันใดนั้นในหัวของซูเยวะก็ดังเสียงเตือนภัยต่อเนื่องจากระบบติ้งโฮสเตือนภัยเตือนภัยค่าความเกลียดชังของเย่หลิงกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่งถึงระดับสูงสุดแล้วซูเยว่าตกตะลึงไปทั้งร่างทงทงค่าความเกลียดชังระดับสูงสุดคือเท่าไหร่ค่ะปัจจุบันค่าความเกลียดชังของเย่หลิงคือระดับสูงสุดเสียงของระบบเจือแววสมน้ำหน้าซูเยว่าพูดไม่ออกในใจระบบนี้จริงๆนึกสนุกดูตัวเองหัวเราะคนอื่นแต่ตอนนี้ก็ไม่มีอารมณ์จะมาต่อปากต่อคำกับระบบนึกถึงค่าความเกลียดชังของเย่หลิงจากลบห้าสิบเป็นลบหนึ่งร้อยเพียงเพราะเรื่องกินมื้อเดียวไอ้ผู้ชายแห่งซวยนี่จะใจแคบเกินไปแล้วก็แค่ชอบกินไม่ใช่หรือไงเรื่องแค่นี้ง่ายจะตายอย่างมากก็แค่เปลี่ยนเมนูทำของอร่อยไปเรื่อยๆนางไม่เชื่อหรอกว่าจะลดค่าความเกลียดชังลงมาไม่ได้ถงถงทำการจัดฟันอย่าให้คนอื่นมองออกทันที ค่อยๆทำไปก็ได้ได้ค่ะระบบตอบรับแล้วเริ่มทำการจัดฟันให้นางตอนกลางคืนในถ้ำแห่งหนึ่งเย่หลิงกำลังนั่งอยู่บนเตียงหินเล่นกระดูกแหลมคมอันหนึ่งอยู่ในมือแววตาเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมสีหน้าเหมือนใครก็อย่ามายุ่งกับข้านางหมูตอนนี้ชักจะกำเริบเสบสารเกินไปแล้วเขาสบถด่าอย่างเคียดแค้นแต่ในเผ่ายามค่ำคืนกลับอบอวลไปด้วยเสียงของมนุษย์อสูรเสียงหอบหายใจดังขึ้นลงไม่ขาดสายทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะนึกถึงใบหน้าของซูเยว่าขึ้นมาในหัวเขารีบส่ายหัวตนเองเป็นบ้าไปแล้วหรือไงสถานการณ์แบบนี้จะไปคิดถึงนางหมูตอนนั่นทำไมเขายิ่งคิดยิ่งโมโหกระดูกในมือถูกเขาบีบจนดังกรอบแกรบลุกขึ้นยืนเตรียมออกไปล่าสัตว์ไม่อย่างนั้นไฟโทสะในตัวนี้ไม่มีที่ระบายแทบจะอึดอัดตายอยู่แล้วคืนเดือนมืดลมแรงเหมาะแก่การฆ่าอสูรเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นซูเยว่าก็ทำอาหารเลิศรสเสร็จหลายอย่างแล้วรอเพียงคู่ครองอสูรที่ไม่น่าไว้ใจพวกนั้นนำไม้มาส่งแต่รออยู่ครึ่งค่อนวันก็ไม่เห็นเงาอสูรจึงตัดสินใจหิ้วถังไม้ไปตักน้ำที่ริมแม่น้ำเพิ่งเดินไปได้ไม่นานปากถ้ำก็ปรากฏเงาร่างลับๆล่อๆร่างหนึ่ง